สวัสดีเพื่อน เอฟ ซี โชคดี ชาแนล ทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันนะครับเนาะ วันนี้ก็แอดก็เริ่มหาคลิปแล้วนะครับเนาะ ก็ พอดีคุณแม่ฝันรวยก็ฝันนะครับฝันอยู่ ที่แรกแกก็ ไม่เล่าให้ฟังเนาะน่าจะฝันประมาณสัก เอ่อ วันที่สิบเก้าแล้วเนาะ ประมาณสองวันนะครับเนาะ ก็เนื่องจากหลายๆงวดเนาะ บางทีคนเราฝันแล้วก็ท้อใจนะครับเนาะ แอดก็ไม่ค่อยอยากลงด้วยบางทีฝันบางทีก็คิดว่าน่าจะมามันก็ แม่ฝันดีมันก็น่าออกมากเลยนะครับเนาะ ก็บางทีก็ไม่มานะครับก็ทำให้ ก็รอดูความฝันนะครับ ก็ถือว่าเป็นแนวทางแล้วกันนะครับ แม่แต่บังเอิญว่าวันนี้ความฝันของคุณแม่ก็น่าจะไปชนกับเลขดังนะครับ ก็ก็เป็นความฝันจริงนะครับเนาะ เราก็ดูเป็นแนวทางกันแล้วกันนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็เน้นไปที่รัฐบาลนะครับนะเพราะว่าในความฝันนี่เรียกว่าฝันเป็นจริงด้วยอย่างหนึ่งนะครับเนาะ ก็นี้แอดก็ลอกมานะครับเนาะ นั่งฟังคุณ คุณแม่ฝันรวยนะครับเนาะ ก็เข้าความฝันกันเลยนะครับเนาะ ก็ก่อนนอนคุณแม่ก็บ่นเรื่องรองเท้านะครับเนาะ รองเท้านี่หายนานมากนะครับคุณแม่ แกหาไม่เจอนะฮะก็ใส่ อีกคู่หนึ่ง แต่ไอ้คู่ที่ที่หายนั้นน่ะหายข้างเดียวนะครับ ก็ใส่สบายมากก็บ่นเรื่องที่ว่าจะไปซื้อรองเท้านี่แหละ หลังจากนั้นคุณแม่ฝันรวยก็ก็หลับไป หลับไปทีนี้ตานะครับคุณแม่ก็เห็นตา อ่าซึ่งอายุยังไม่เยอะหรอกแต่ก็เรียกตานะครับ กับยายทวดนะครับก็นั่งอยู่แล้วบอกว่า ห่วงแต่เรื่องรองเท้านั่นแหละ คิดถึงแต่รองเท้าอะไรกังวลแต่เรื่องรองเท้าอะไรเงี้ยเนาะ ก็ ทีนี้ ตาก็บอกว่าพรุ่งนี้ให้ให้ไปดูนะไอ้รองเท้าน่ะมันอยู่หลังห้องน้ำนะ เนี่ยนะครับมีมีห้องน้ำเนี่ยหลังหลังนี้นะครับ เอ่อหลังหลังห้องน้ำตรงนี้ ตาบอกว่าพรุ่งนี้ก็ไปดูรองเท้ากันแล้วกัน ทั้งที่คุณแม่หานานมากเลยนะ รองเท้านี่หายนาน หายจนจะเป็นเดือนแล้วครับเนาะหาไม่เจอนะครับ ก็ ทีนี้ในความฝันคุณตาก็คุณตากับคุณยายก็บอกว่า ไปงานเขาเด้อเขามีงานน่ะ เอ่อมีบ้านที่เขามีงานนะครับ ก็พอคุณแม่ไปก็เป็นบ้านบ้านยายจอนะครับกับบ้าน อีกคนหนึ่งซึ่งมันเป็นสองหลังติดกัน บ้านสองหลังนี้ เออเขากางเต็นท์จากมุมบ้านเลขที่สิบเก้านะครับไปที่บ้านเลขที่ยี่สิบ คุณแม่ก็เดินไปเห็นคนเยอะแยะเลย ก็เลยไปถามเจ้าของบ้านว่ามีงานอะไรนะครับ เจ้าของบ้านไม่ได้บอกว่ามีงานอะไรนะบอกแต่ว่าคนมาบ้านเยอะแยะแค่นั้นเอง นะเต็นท์ก็กางจากนั่นแหละครับเลขที่สิบเก้ามาถึงบ้านเลขที่สิบคือเต็นท์มันจะอยู่หน้าบ้านเลขที่ยี่สิบเนาะรั้วเขาติดกัน ยายเจาะนี่ไม่ได้บอกนะว่ามีทำงานอะไรจัดอะไรก็ไม่รู้แต่แกบอกว่ามีป้ายไปดูป้ายสิ เนี่ยเจ้าของบ้านเขาบอกมีป้ายอยู่ทั้งข้างหน้าและข้างหลังบ้าน พอคุณแม่ก็ก็เดินไปดูแกยายเจาะนี่แหละ พอเดินไปป้ายป้ายมันก็ประมาณหนึ่งนะติดหน้าบ้าน แล้วก็มีหลังบ้านก็มีนะยายเจาะบอกว่า หลังบ้านก็มีป้ายพอมองไปที่ป้ายก็เห็นตัวเลขนะครับ พอคุณแม่เดินไปดูก็แม่ผู้คนเขาก็เดินไปดูป้ายเหมือนกันว่ามันประกาศอะไร แต่ในป้ายนั้นมีแค่ตัวเลขนะครับ พอเห็นตัวเลขคุณแม่ก็เลยถามว่า ยายจ้อติดป้ายนี่คือให้คนช่วยงานเท่านี้ใช่ไหม ยายจ้อบอกว่า ไม่ใช่ไอ้ที่ติดป้ายนั้นติด ติดไว้กันลืมนะเขาบอก แต่ในป้ายมันเป็นแค่ตัวเลขนะครับเพื่อน เอฟ ซี เป็นแค่ตัวเลขบอกบอกเฉยๆแล้วคนก็ไป ผู้คนที่มางานเยอะแยะน่ะเขาก็เอามือไป ไปเคาะที่ป้ายนั่นน่ะ เคาะที่ป้ายเคาะแบบเหมือนคล้ายๆทุบอ่ะ เออเคาะไม่ไม่ใช่เอามือแบมือแบมือไปไปตีตีป้ายตีป้ายคุณแม่ฝันรวยก็บอกว่า อย่าอย่าไปอย่าไปตีแรงเดี๋ยวป้ายมันจะขาดนะอะไรเงี้ยนะ เออพอไปตีตีเนี่ย ก็ที่ป้ายก็มองไปก็เป็นตัวเลขอย่างนี้นะครับเพื่อน เอฟ ซี เนาะ นี่นะฮะเป็นป้ายใหญ่ประมาณหนึ่ง ติดหน้าบ้านและก็หลังบ้านเลขที่ยี่สิบนะครับ ซึ่งติดเนื่องมาจากบ้านเลขที่สิบเก้าเนาะ ก็ที่เรียกแอดก็ถามคุณแม่ฝันรวยว่า คุณแม่เขาไม่ได้เขียนว่าหนึ่งเก้าสองศูนย์เหรอเขาบอกไม่ได้เขียนเขาเขียนอย่างนี้เลยที่ป้ายนะ ติดไว้ข้างหน้าข้างหลัง แต่คุณแม่ฝันรวยมีความรู้สึกว่ายายจ้อเจ้าของบ้านเนี่ย เป็นเหมือนยายทวดจำแรงมานะ คือในความฝันน่ะคุณแม่แกฝันจนแกรู้ว่าอืม เหมือนเขาจำแรงเป็นยายจ้อ ไว้แล้วเจ้าของบ้านเนี้ย และก็จำแรงเป็นน่าจะเป็นยายทวด จำแรงมานะครับก็เห็นเป็นเลขนี้นะครับแล้วคุณแม่ก็สะดุ้งตื่น หลังจากตื่นคุณแม่ก็ไปไปงานอีกหมู่บ้านหนึ่งแล้วก็เลยคิดได้ว่าเมื่อคืนน่ะ ตาน่ะตาที่มากับยายทวดอ่ะบอกให้ไปดูรองเท้าหลังห้องน้ำ คุณแม่ก็เดินมาปรากฏว่ารองเท้านั้นอยู่เหมือนกับคนมีคนเอามาวางนะ แต่แกบอกเคยมาดูแล้วหลังห้องน้ำนี้ทำไมไม่เห็นนะครับ เพราะเมื่อก่อนมันจะมีลูกหมาลูกเนี่ยหมาคลอดลูกเป็นหลายตัว แล้วรองเท้าก็ชอบคาบมาแล้วมาหายังไงก็ไม่เจอเนาะแต่ตอนนี้หมาไม่มีแล้ว เคยมาเดินหาไม่มีเหมือนเหมือนมีใครเอาซ่อน คือในวงการหวยคนเล่นหวยอ่ะ ถ้าฝันนะอันนี้ถ้าเรื่องเรื่องฝันว่ารองเท้าหายแล้ว หวยจะไม่เข้านะครับ เออ ถ้าเราซื้อหวยแล้วรองเท้าหายนี่หวยจะไม่เข้าแสดงว่าหวยไม่เข้านะครับแต่อันนี้ฝันในฝันบอกให้ไปดูรองเท้า ตาบอกให้ไปดูรองเท้าแล้วก็เจอจริงๆนะครับเพื่อน เอฟ ซี ครับแม่ก็ถือว่าฝันเป็นจริงเนาะ ยังไงก็เลขที่เห็นในความฝันนี่ก็ แม่ ก็ขอให้ออกจริงด้วยก็แล้วกันนะครับเนาะ ถือว่ายายทวดมาบอกแล้วกันนะครับเลขนี้เนี่ย ยายทวดส่วนใหญ่จะไปรัฐบาลนะครับเนาะ ส่วนท่านใดอยากจะไปเสี่ยงรายวันก็ลองดูนะครับ เราก็เน้นไปที่รัฐบาลนะครับ เอาละครับวันนี้ก็ถือว่าความฝันคุณยายก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวจะฝันย้ำอะไรยังไงเดี๋ยวแอดจะติดตามมาให้เพื่อน เอฟ ซี ได้รับทราบนะครับยังไงก็รีบไปลองเสี่ยงดูนะครับน่าจะไปชนกันเลขดังนะครับ ถ้าชนกันเลขดังก็ต้องขออภัยนะครับอันนี้เป็นความฝันจริงนะครับไม่ได้แต่งเรื่องขึ้นมานะครับ เอาละครับวันนี้น่าจะพอเพียงเท่านี้สวัสดีครับ